สวัสดีครับเด็กๆสำหรับชั่วโมงนี้นะครับเราจะมาฝึกเพลง Hot Cross Bun กันครับอ่าหลังจากที่ในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับครูหนุ่มให้เด็กๆฝึกกดทั้งโน้ตตัวกลมโน้ตตัวขาวและโน้ตตัวดำนะครับวันนี้นะครับเราจะเอาแบบฝึกหัดที่ฝึกมานั้นนะครับมาฝึกเพลง Hot Cross Bun นะครับ เด็กๆเคยฟังเพลง Hot Cross Bun ไหมครับอ่าหลายคนเคยนะครับตั้งแต่อนุบาลบางคนก็ยังไม่เคยเดี๋ยวครูหนุ่มจะเปิดเพลง Hot Cross Bun ให้ฟังนะครับ
Hot cross buns, hot cross buns, one a penny, two a penny, hot cross buns. Give them to your daughters, give them to your sons. One a penny, two a penny, hot cross buns.
หลังจากที่เราฟัง Hot Cross Bun ไปแล้วนะครับเรามาดูโน้ต Hot Cross Bun พร้อมๆกันเลยนะครับอ่ะ ดูโน้ตไปพร้อมๆกันนะครับ มีโน้ตตัวอะไรบ้างมีโน้ตเสียงมีเสียงเลและเสียงโดนะครับมีทั้งหมดสามเสียงแค่สามเสียงก็เป็นเพลงได้นะครับอ่ะเรามาฝึกอ่านพร้อมกับครูหนุ่มนะครับเตรียมตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ มีสองเล สองโด สอง สาม สี่มีสองเล สองโด สอง สาม สี่โด โด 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 เล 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 เลมีสองเลสองโดสองสามสี่อ่า เป็นไงครับเด็กๆไม่ยากเลยใช่ไหมครับมีมีแค่มีเลโดมีเลโดโดเลมีสลับกันไปขึ้นลงขึ้นลงนะครับอ่ะทีนี้นะครับเรามาดูวิธีการกดนะครับอย่างที่คุณหนุ่มเคยบอก เสียงโดอยู่ที่นิ้วโป้ง เสียงเลนิ้วชี้และเสียงมีจะอยู่ที่นิ้วกลางนะครับ เรามาฝึกกดไปพร้อมกันพร้อมๆกัน หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สี่มีสองเลสองโดสอง สาม สี่มีสองเลสองโดสอง สาม สี่โด โด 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 เล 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 มีสองเลสองโดสองสามสี่ อ่าเดี๋ยวเรามาฝึกกดพร้อมกันอีกหนึ่งรอบนะครับอ่าเปลี่ยนจังหวะนิดนึง หนึ่ง สองพร้อมหนึ่งสองสามสี่มี เล โดสองสามสี่มีสองเลสองโดสองสามสี่โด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  เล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 มีสองเลสองโดสองสามสี่ อ่า เดี๋ยวเรามาดูวิธีการวางมือนะครับจากภาพมุมสูงครับ วิธีการวางมือนะครับอย่างที่ครูหนุ่มเคยบอกเลยเสียงโดนิ้วโป้งเลนิ้วชี้มีนิ้วกลาง ฟานางซอนก้อยนะครับอ่าสองนิ้วนี้เราอาจจะยังไม่ได้ใช้นะครับสองนิ้วนี้เรายังไม่ได้ใช้นะเราใช้สามนิ้วนี้ก่อนนะครับ แต่ก็ อย่าลืมที่จะวางลงบนคีย์บอร์ดเหมือนกันนะครับอ่ะเรามาฝึกกด Hot Cross Buns อีกสักหนึ่งรอบ หนึ่ง สอง สาม สี่มีสองเลสองโดสองสามสี่มีสองเลสองโดสองสามสี่โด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 เลเล เลเลมีสองเลสองโดสองสามสี่ เป็นยังไงกันบ้างครับเด็กๆเพลง Hot Cross Bun สนุกกันไหมครับอ่าสนุกมากเลย เป็นยังไงกันนะครับเวลาเราฝึกกด มันก็สนุกอยู่ดีนะครับอ่ะทีนี้สำหรับคนที่ไม่มีคีย์บอร์ด อย่างที่ครูหนุ่มเคยบอกนะครับว่าให้เด็กๆนะครับ ฝึกกดในคีย์บอร์ดกระดาษที่ครูหนุ่มเคยพาประดิษฐ์ในชั่วโมงแรกนะครับ คีย์บอร์ดกระดาษหน้าตาแบบนี้จำได้ไหมอ่าเราก็จะกดลงไปนะครับวางมือเสียงโดอยู่ตรงไหนเสียงโดอยู่ตรงนี้นะครับเห็นไหมตัวสีดำๆสองอันนะครับ Two black key นะครับเสียงโดจะอยู่ข้างหน้าเลยเห็นไหมเราจะใช้นิ้วโป้งวางลงเสียงเลก็ตามมามีฟาซอนเวลาเรากดก็ มีสองเลสองโดสองสามสี่มีสองเลสองโดสองสามสี่เราจะฝึกกดแบบนี้นะครับเพื่อที่จะให้นิ้วนะครับเพื่อที่จะให้กล้ามนิ้วเนี่ยกล้ามเนื้อของนิ้วเนี่ย จดจำนะครับตำแหน่งของโน้ตได้นะครับจดจำว่า พอถึงโน้ตตัวนี้โน้ตต่อไปเราต้องกดนิ้วไหนนะครับเราก็จะฝึกกดอย่างนี้ไปก่อนนะครับเมื่อไหร่ที่เราเปิดเทอมนะครับเราก็จะฝึกกดใส่คีย์บอร์ดจริงๆนะครับส่วนคนที่มีคีย์บอร์ดหรือเมโลเดียนอยู่ที่บ้านแล้ว เอาคีย์บอร์ดหรือเมโลเดียนนั้นนะครับมาฝึกกดได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ